ภูมิปัญญาการเก็บข้าวของชาวอีสาน หลังฤดูการดำนาที่ใช้ข้าวปลูกไม่หมดนำมานึ่ง ตากแดดแล้วนำไปสี กลายมาเป็น ข้าวฮางงอก ที่อุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหาร และวิตามินหลากหลายชนิด นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ข้าวฮางงอกผสมธัญพืช 5 สี หุงอร่อย สุกพร้อมกันทั้งข้าวและธัญพืช 5 ชนิด กินกับเมนูไหนก็อร่อยได้ประโยชน์ มังสวิรัติและคนกินเจก็กินได้ ทั้งยังขยายแตกลายผลิตภัณฑ์อีกหลายชนิด เพื่อให้ทุกคนอิ่มอร่อยได้คุณค่าจากสารอาหารเต็มคำ ข้าวฮางงอกผสมธัญพืช สินค้า OTOP จังหวัดขอนแก่น